ทุ งทุง
Tung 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 sahur.
ทุงซาฮูราวันนี้พบกับไอเดดบูคนดีคนเดิมในชุดทุงทุงทุงนะครับทุกคนก็พี่ก็ไม่อยากโม้นะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมได้เอาคนดูมาเล่น support ให้กับผม เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ไปดูแข่งมาเนี่ย ผมคิดว่าตำแหน่ง support เนี่ยมันมีไว้เพื่อช่วยให้ผู้เล่นคนนั้นที่โดน sup โหดขึ้น 300%
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คือแน่นอนอยู่แล้วปกติพี่ก็เป็นคนโหด ยิ่งมีคน sup พี่ก็จะโหดขึ้นไปอีก <laughs> วันนี้เนี่ยไปดูกันนะผมว่าเด็ก rank เนี่ย จะโดนผมตบเละขนาดไหน <laughs> เดดบูทุงทุงทุง let's go
เยอะมากลุงเยอะมากลุงระวังด้วย
หนึ่งเพาเต้นเลย
ได้ปืนแล้ว
แล้วก็ใส่ชื่อเพลงมา
โอ
หนึ่งเพาแล้วก็เพลงที่อยากให้เต้น
้ยนาง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ของหน่อย
ดาวหนึ่ง
ไปลาว
อะไรเป็นเงินเป็นทองเอาหมด โปรโมชั่นพิเศษเอาจาก1,000เหลือ900เอา เหลือ900 900เต้น จากเพาหนึ่งนะ ลบ 10%
Double kill.
โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ไฟกำลังมา
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เฮ้ยไอเชี่ยข้างนอกมีตัวเฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยไอเบอร์ซี่ สวย มี skill นี้แม่งดีว่ะ นี่ไง อย่างนี้แหละ skill ที่เราตามหาไอเชี่ยเอ้ยจุดม่วงว่าแล้ว
ขอบคุณนะ
ถูกไหมอย่างนี้ยัง
มันไม่เหมือนโมโคว่ามันไม่ต้องยิง คือเขายิงเราจากไหนเราก็รู้เลย ส่วนมากเราก็โดนลุมเหมือนนะ เฮ้ย
มีใครเอาโทก้อนไหมอ่ะโทก้อน
มีเท้าขึ้นปะ นี่ไง
มีไปเจอแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นั่นแน่
ตรงไหนวะ ไหน
เฮ้ยตรงกับวันเนี้ยอยู่กับไอ้เบอร์สี่เนี่ยเฮ้ยทำไมมึงไม่เปิดไมค์วะน้อง
Quadra kill.
เออ
มึงลืมเปิดปะเนี่ย
ขอของหน่อย
โหลน้องเงื่อนไขอะ
อยู่ไหนวะ
อ่านมาไม่ครบเงื่อนปะเนี่ย
เนี่ยอยู่ลุงอยู่บนเนี่ยบนเนี่ยเนี่ย
ตายแล้วนะ
Dominating.
ขอของหน่อย
อันนี้ไม่ผ่านแล้ว
นี่มานี่
เขาถูกปิดหูเปล่า
มันอยู่หัวใจมันอยู่หัวใจลงอยู่หัวใจ
ว่ะ
มันอยู่หัวใจนะมันอยู่หัวใจ
เปิดหูมาแล้ว โหลเปิดมาอยู่ปะเนี่ย
เปิดอยู่พี่ได้ยินปะล่ะ
อยู่หัวใจอยู่หัวใจอยู่หัวใจ
เอ้าทำไมหูเองโดนปิดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
โอ้โห
อยู่หัวใจ
ดีนะมีคนเม้น เฮ้ยเรายังไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยนะเนี่ยเราต้องไปยึดไอ้นี่บ้างแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามันเดินบนนะอยู่บนนะคืออะไร
ไอ้เช่นมีแต่คนขึ้นเหรอไม่ใช่เราเลยว่ะ
ขอของหน่อย
ตีแม่งเลยเฮ้ยมันจะขึ้นแล้วนี่หว่า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่ะ
บนบ้านดาว
โอ้ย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 กูโดน ตรงหัวใจโดนตรงหัวใจ
เฮ้ยเจ๊อย่าเพิ่งขึ้นไปเจ๊ให้กูไปบ้างโอ้โหเจ๊แม่งไปอีกแล้ว งานการไม่ทำเฝ้าแต่
Unstoppable.
อันนี้ไอ้เหี้ย ตาย
หมดเต้หมดเต้
มาน้องมาเฮ้ยมีอีกชิดเราฝั่งนี้น้องระวังหลัง
ใช้สีสำเร็จเลย
ตาย เจ็บ ตามมา
Killing spree.
เอาเฮ้ยทำไมเข้ารถไฟไม่ได้อะ
เราต้องรอไงมันต้องมีลงมันจะมีเวลารอนะไง ถ้าเราเลิกผ่านเวลาแล้ว
แต่ว่าตั้งไอ้วอลเข้าไปได้นะ
ไม่แต่ถ้าผ่านเวลาแล้วก็เล่นไม่ได้แล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พี่ผมมีตัวต้นไหน
นั่นโดนกู
บอกว่า
Killing spree.
พี่หลังมีตัวต้นไหนพี่เลย
อ่าฮะอ่าฮะ ไหนวะอยู่บนเหรอ สะพานยังไม่ตายนะน้องระวังนะ เฮ้ยเจ็บมากไอ้เหี้ยสะพานเจ็บมาก
<laughs>
เฮ้ยเอ็งยืนตรงนั้นดิแล้วก็ตั้งไอ้วอลเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเฮ้ย อันนี้เหรอมันปั๊มเหรอ เฮ้ยอีกที่หนึ่งมันปั๊มมา เฮ้ยมันยิงกันอยู่น้องข้างล่าง ข้างบนดาวเหลือข้างล่างต้องตามมาน้อง
Killing spree.
ไป
ข้างหน้าเอาข้างหน้ามาด้วยข้างหน้า
Killing
ไป
มา
spree. Killing spree.
ไป
ค้นหาและทำลายเลย
เอ้าเฮ้ยมึงโดนไหนเนี่ย
ต้นไม้พี่หลังต้นไม้
ใครก็ได้ชุบหน่อยปลาซิว ตาย
ขอของหน่อย
ดูสิ
ชุบได้ไหมน้องชุบได้ไหม
ได้ได้
เฮ้ยมันชุบกัน
มันยืนเล่งอยู่พี่
อยู่ไหนวะ
เออเหี้ยแม่งยืนเลงกูเลยสัตว์
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
มาดิเหี้ย
เฮ้ยพี่
มาดิ วู้ ไอ้สัตว์
ไป
โดนมหนุ่มขดไม้ขอนไม้
ทุงทุงทุง โดนรุ่นใหญ่ทุงทุงเล่น
เออ
ชุบน้องก่อนชุบน้องก่อนอยู่ชุบน้องเอง ตู้ไหนเนี่ย
ตาย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย15 Eilim แล้วน้อง
Killing spree.
อีลิมไทยโคตรเอง
ไอ้เหี้ยเออโคตรตึงเฮ้ยรถไฟกูมาแล้ว กูขึ้นรถไฟก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลยเด็กขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเออ
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
ใครไปด้วยไหมไปด้วยไหม
ไปก็ได้พี่ไปได้ไปได้
มันขึ้นยังไงวะมันไปยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปก่อน
นี่ไง
ถือว่ากัน
ผมเพิ่งได้
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นรถไฟแล้ว
ฮะ
เออขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
แล้วผมเข้ามาด้วยอ่ะ
เออ
เออขึ้นไปก่อนขึ้นไปข้างบนแหละขึ้นไปข้างบนแต่ว่ากัน
เหมือนเราต้องชนะไอ้พวกฝั่งนู้นว่ะ
ใช่ใช่มันต้องยิงให้ชนะนะ
โอเค
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
มันขึ้นมากี่คนวะ
สร้างดาบประชานะสร้างดาบประชานะเว้ย สร้างดาบประชานะเว้ย
ดาวหนึ่ง
เอาชนะหน้าใช่ไหมไม่ลงมาแล้วก็ไปอีกสถานีหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นไปนั่นได้เล่นได้ต่อ
เอ้ยตายเลยว่ะไอ้เหี้ยโดนมันทิ้งชุดเดียวเลย ไอ้บอลไม่จำกัดเหรอเนี่ย พอตาย คนไทยจะไม่ทนเอ้าคนดูทำยังไงต่อทีเนี้ย
ผมไม่เคยขึ้นรถไฟดิพี่
พี่ก็ไม่เคยขึ้นเอ้ยไปยิงไอ้ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยใต้เท้าเนี่ยลอยมาลอยมา เอ็งมายืนไอ้ดอกเอากอดสี่เนี่ย เฮ้ยมันอยู่บนอันนี้นี่ว่าบนโลโบไอ้เชี่ยเอ้ยเซอร์ไพรส์มันเลย ตายมึงตายกูมาแล้วพ่อมาไอ้เชี่ย
ไม่ถึงดิพี่ หน้าผมมีตัวว่ะ
พ่อเดชมาแล้วจ้า อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ใช่นี่ว่ากูไม่ใช่พ่อมันยิงกู เอ้ยมันอยู่ข้างล่างแล้ว
โดนบูเทคเตอร์ยิงอ่ะ
แล้วหนึ่ง ชุบไปหน่อยเด้อ
Killing spree.
ไม่มีเหรียญเลยว่ะ
เฮ้ย
ไม่มีเหรียญด้วย
แล้วอีก
พี่ตรงซ้ายมือพี่ตรงกระโดดอ่ะ
ตายแล้ว
Killing spree.
พ่อมาแต่แม่คุมกำเนิด
อีลิง แต่ยังครับพี่เดช
อุ้ย
ไปที่คลังแสง
Killing spree.
วอลลูคิว
โอ้ยพี่แตก
โอ้โหปืนแม่ง ยิงไม่ตาย เฮ้ยใครก็ได้ชุบตัวซับผมขึ้นมาหน่อย
กำลังขึ้นครับ
โอ้โหปืนยิงใครไม่เข้าเลยวะน้อง
มี0 บาท
ไอ้เชี่ย
อยู่บนบ้าน
อยากได้ซ่อมเกาะว่ะ เอ็งไปหาของมาหน่อยดิเอ็งมาลงเมืองข้างอ่ะซิเบย์ลงเอ็งลงซิเบย์เนาะ
มีเรือพี่อยู่ที่เรือ
ใช่เหรอ
ใช่พี่
พี่อยากลงแล้วว่ะถ้างั้นอ่ะ
ไอตัวทนายที่เกิดยัง อุ้ยขวามาตรงตู้พี่
เห็นแล้วพี่เล็งมันอยู่ ดาว ตรงตู้ก็มีคนว่ะ
Killing spree.
เอ็งเก็บของดิเอ็งโดดลงไปเก็บของเลย พี่ยิงมันตายแล้วตรง airdrop อะ มาเร็วลงมาเก็บของ ทีมมาช่วยหน่อยทีมช่วยหน่อยทีม Help me help me
พี่อยู่นอกวงยังมีตัวอยู่นะ
เออเห็นแล้ว
แล้ว กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ตรงรูมีตัวนะ
พี่ต้นไม้
หลังต้นไม้ไหนวะ
พบศัตรูแล้ว
ผมไปเดี๋ยวผมพาลงไป
คานลงมาได้เหรอ
ช่วยด้วย
ได้ มีของที่ได้
เคมา เอ็งอย่าดาวอีกนะเว้ย เราจะเล่นลำบากอ่ะเอ็งเก็บของในนี่ไปพี่กดตู้ให้ละข้างหลังอ่ะ
ขอบคุณนะ
มียามีอะไรให้เก็บ
มาของตรงได้นะได้นะ
แล้วต่อยก็ถึงเลย
ยิงกันตายว่ะ
ตรงมีของมาเอาได้นะ
เปลี่ยนเยอะมาก
Killing spree.
เฮ้ยน้องฝั่งฟาร์มโทเปียมีคนนะระวังนะ นอกวงอ่ะ แม่งยิงกันอยู่นอกวงก็ยังมีเลยว่ะ เชี่ยเยอะจัด เราอีก
พวกแกเขามาหาลุงที่ลุง
เฮียโคตรนัวโคตรนัวเฮีย
มาหาลุงมาหาลุงมาหาลุงเร็วมาหาลุงลุงในวงเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าทิ้งกูดิน้อง
Killing spree.
ไอ้เชี่ยกูให้มึงมาซับกูแม่งตัวซับกูวิ่งทิ้งกูแล้ว
เฮ้ยในวงว่าง
ไอ้โกดังมีปะไอ้ปลาซิวเท้าขึ้นปลาซิว
แสดง ไม่แสดงว่ามันยิงพวกแกอยู่ข้างนอกเนี่ย้ลุงลุงได้อยู่เนี่ยลุงเปิดโดยเนี่ยไอ้คนเลยเนี่ย
เอ ย
เออมีคนอยู่เนี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งปลาซิว เจ็บมากอีกตัวหนึ่งอ่ะ
Killing spree.
ดาวสองสวย สวยปลาซิว ยืดดี
เฮ้ย
เฮียหลังมา ตรงโลกอ่ะ
หลังฝั่งไหนวะ
พบศัตรูแล้ว
ดาวยัง
ดาวแล้วครับดาวแล้วดาวแล้ว
ตัวโมโคเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ตรง mark ตรง mark แดงผมอ่ะ
โอเคโอเค
ตรงลุงเยอะมากเลยตอนนี้เพิ่งลงมาเต็มเลยสองสามตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เรียกรถก่อนเดี๋ยวพี่เข้าเองมาขึ้นรถกับพี่ป่ะ เดี๋ยวพี่รอไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ขับรถไปรับ
ได้ครับ
ไปพร้อมกัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดินติดติดพี่ไว้ เอ้าปาซิวมึงไปไหมเนี่ย เพื่อนเอ้ย ไป
Let's go
11 คน11 คนเดินติดพี่ไว้นะเดินติดพี่ไว้นะ
ตรงลุงนี่
เฮ้ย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 โดนโบกโดนโบกเอ้าลงทำไม แย่แล้วยังไม่ทันได้บอกให้ลงเลย
พบศัตรูแล้ว
น้องเราต้องวิ่งเข้าเมืองน้องวิ่งเข้าเมือง ไอ้เชี่ยมึงลงอย่างนี้เราก็ต้องวิ่งว่ะ
ดาว
สวยลง
ลัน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  อยู่ตรงหินสีแดงครับพี่
10 คน เอ้ยขอยิงหมดได้ป่ะวะ
โอ้ย
เออ
ได้นะได้นะเดี๋ยวให้ไปนะ
เออ เออเองซื้อโดนเปิดดิ
ลุงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเจอยู่ตรงเนี้ย
เชงเลยลุงผมมาแล้วลุง
ใช้ skill ค้นหา
ลุงเนี่ยนี่
รอก่อนลุงกำลังไปลุงกำลังไป
และทำลายเลย
นี่นี่นี่อะไรวะเนี่ย
ขอเหมาเด็ดขอเหมา
เอานั่งก่อนลุงก็
เอาดีจะเอาหมด
สร้างสถิติสร้างสถิติก่อน
เอาไปไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไปเอา
สร้างภาพคิวเยอะก่อน
ข้างนอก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 นะข้างนอกไปเอาเลย ไปไหนไปเลย
ไป
เออ
เดินหาเลยน้องเดินหาเลยเดินหาพี่เลยเดินหาเลย
หาเลย ชนะกันชนะกัน
ไปอีก เดินนำเลยว่ะ
ไอ้บ้าง
พี่เอาผมเนี่ย
ไปอีก
คิวคูลดาวน์
อุ้ยไอเชี่ยจะตายไอสัตว์
ยังอยู่หลังผมเต็มเลยอ่ะเนี่ย
น้องสูบวิ่งไวพี่หมดแล้วว่ะเองมีสูบวิ่งไวปะ
นี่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 มาเปิดจุดฮะ ไปแล้วนะไปนะ
ใช้
ตามมา
ลงหัว
skill
น้องตามมา
ลุกเลยนะลุกนะ
ค้นหาและทำลายเลย
แม่เลย
หายแล้วมันลุกว่ะ ข้างนอกอะ
กิล cooldown อยู่
เรื่องที่บอกว่า
SVD อะดิ ไปลุง
ดาว
มีตัวคบไกลมีตัวคบไกล
ตัวเนี้ย
ของหน่อย
ดาว
อยู่ไล่แหละ
ตามไป
Killing spree.
มีคนอยู่ข้างในเหรอวะ
มี
ที่มาแล้ว
เฮ้ยหลังลูกหลัง
ดาว
หลังลูกต้นไม้
ตัวท้าย
ต้นไม้นู่นน่ะเดี๋ยว
ตัวเดียว
หน้าแกเลยหน้าแกเลยเออนั่น
ไหนวะ
หน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเออหน้าเลย
ขอของหน่อย
ตรงไหนวะน่ะเออ
น้องมีสูบไปมีเอ้ยอยู่เหลืองไอ้บอ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เออละลายไปละลายไป
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
พี่เอง เฮ้ยกูโดนระเบิดตัวเองไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดตัวเองน้องใจเย็น
หน้าตัวแรกตัวแรก เล่นเลยตัวท้ายแล้วตัดเลย โดนรถอ่ะ
น้องตัวนี้
น้องโดนได้
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
นั่นแหละหลัง
เฮ้ย มันจะแย่ แม่ไม่ค่อยปลื้มเล่นอย่างนี้แม่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ
เออได้ได้เออ
มาดิ
ไม่ตายได้ไง
Wipe out.
เออ
เฮ้ย
เมียผมแบบ
กระทะฟัน เตเนเนเน เนเน
ไอ้นั่นนอนไม่หลับอ่ะโดนกระทะฟัน
สำหรับเกมที่ 1 ของเราก็ได้จบไปแล้วนะครับ เดททุงทุงทุงก็จัดไปถึง26 Eliminate ก็คือไม่อยากจะโม้อะครับ พี่ขอคิวเพื่อนมา <laughs> แต่ไม่เป็นไร ก็คนดูเราใจดีอยู่แล้ว คิวแค่นี้แบ่งกันได้ ต่อไปก็จะเป็นเกมที่ 2 นี่ครับ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมานานจะมาลง 1 คลิปอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูน้อยไปหน่อย ก็เลยจัดให้ 2 เกมคือเก่านะครับผมนะ ไปรับชมกันต่อเลยดีกว่า เด็ดทุ่งทุ่งทุ่ง
ทำไมหน้าเป็นงั้นง่ะ
ขอของหน่อย
ครบ20 ชั่วโมงหน้าขาว พี่ตังเขาลั่นมาให้
ไม่อยู่บน
มึงกูเจอบาเลตเพื่ออะไร
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อัมดิฟิโน่
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
เฮ้ย2 ตัวว่ะ ดาวข้างล่างดาว บนดาวบนดาว
ไปที่คลังแสง
อ้าวเฮ้ย8 นัดไม่แตกเฉยไอ้บอ
Double kill.
เฮ้ยตรงมาสองเป็นคนนะมาสองเป็นคนนะ
ไม่มี เป็นตัวดาว
มีจุดแดงๆอยู่นะอ๋อ
VSH VSH
ขอของหน่อย
เออวีดีกว่า
VSH โหดมากเลย VSH อะ ไป มาฝั่งนี้ คนน่ะมันชอบอยู่เมืองอันนี้
ลองไป
เนี่ย
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
สนามขี่ม้าเนี่ยเราแบบว่าตัดออกไปเลย อ่ะเชื่อมจิตเชื่อมใจ
ได้
เฮ้ยข้างล่างมีตัวพี่
แต่ว่ามัน เฮ้ย เออว่ะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ดาวเลย โอ้เกาะหายเลยอ่ะ วัยรุ่นไคลอส
Triple kill.
ฟิโน่เปิดคลังก็ได้นะฟิโน่ มันยิงพังเร็วเกินอ่ะเกาะ
เกาะปลอมพี่
คือยืนวัดนิดเดียวคือแบบ หายแล้วอ่ะเกาะเปิด
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
อะไรวะเกาะสี่
เกาะปลอม
สวย ไป
มัน
เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ารางรถไฟตรงนี้มันไม่มีคนมาเลยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
ปกติมันจะต้องมีคนมานะรางรถไฟเฮ้ยหรือว่านี่ไง airdrop มาแล้วแสดงว่ามีคนหรือเปล่าวะ ไม่ใช่วะ
อุ้ยไอ้ดอก
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อยู่ไหนบ้างวะ เนี่ยเวลารถไฟมามันจะมี airdrop อย่างเงี้ยมาด้วย เผื่อแบบบางคนไม่อยากขึ้นข้างบนไง
ไอเดชมีคนโดเนทมา
แต่อันนี้ขึ้นแล้วว่ะ คิวละ10เฮ้ยได้ครับ
เสี่ยวหลินเปย์ให้10บูท
คิวละยี่ไปคิวละยี่ไป
คิวละ 10เด็กอ้วนฟรีไฟร์
เยอะ
คิวละยี่มาพี่เสี่ยวหลินโอ้โห ได้ไหมคิวละยี่ได้ไหม คิวละยี่ดีกว่า คิวละยี่มันจะได้แบบว่าพอแบบพอนี่หน่อยพอค่าหนมค่าอะไรหน่อยคิวละ10มันไม่พอหรอก มันคิวได้น้อยเกิน <laughs> คิวได้น้อยเลยไม่ถึง ได้นี่อ่ะแจ๋ว
ได้ครับ
แจ๋วเลย อย่างนี้เราต้อง
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ล่า
อย่าลืมปล่อยพี่เดชนะ บอกเลย
โอ้ไม่ตายได้ยังไงวะเอ๊ะแย่แล้วเพื่อนมาเฮ้ย
รู้สึกสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิ้วกู ดาวหนึ่ง เฮ้ยสวยเอ้ยเอ้ยตาย
ลงไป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 
Quadra kill.
ไปไปไป
อื้อหือเจ็บมากไม่ตาย
ตรงไหนอะ
ตรงนั้นแหละลงที่มันเครื่องบินอะ เฮ้ย เครื่องบินเฉย
มันมีตี้ใหม่เข้ามาว่ะพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเค
ดาวจุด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 ดาว
พบศัตรูแล้ว
เอาเลยตรงนั้นเอาเลย
มันไปแล้วมาแล้วจุดดาว เฮ้ยจุดดาว
นี่ในบ้านนี้2ตัวเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจุดช่วยแล้ว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เข้าเลยพี่
เออ
ขึ้นไปหนึ่งตัว เบอร์สามอยู่ครบ
ใช่ใช่
นะ
โอ้ย
ดาว
ไม่ตาย เอาเฮ้ยยิงทำไมวะ
ไอเดชมีคนโดเนทม
กี่ตัววะ
ตัว
า
ลบ
สองตัวสองตัวสองตัวนะสองตัวลูก
ผมโหดเกินเปให้
พี่
Dominating.
30 บู
เออ ลุงยิงมันลบมันยิงมันล้มแล้วแต่มันมี
ลบ
sniper
ไปชุบลุงก่อนชุบลุงก่อนไอ้นี่ชิโน่
หมดหมด
ไปอะไรเคลียร์นั้นก่อนตัวนั้นก่อนสองตัวนะสองตัวนะน้องใครอยู่วะ
หมดแล้วหมดหมด
โอเคโอเคกุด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 
หมดแล้วเนาะ
เออเมื่อกี้ ลุงยิงมันล้มแล้วเมื่อกี้มี sniper ตัวหนึ่ง
เฮ้ย30บูทเหรอขอบคุณมากครับไม่ได้ลบนะ30 บูทอ่ะ
เก็บของเดิมได้ของเดิมกัน
อุ้ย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 โดนอีกแล้ว พี่โน่มาเร็ว
กำลังครับ
โอ้ยเฮียเยอะเลย
โอ้ยเดเดน้องไปเดเบอร์สองเบอร์สองด้วยเลยเบอร์สอง
แย่แล้วแย่แล้ว
สองไปเลยลงไปก่อนลงอยู่กลางไป
เร็ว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 
ไอ้สองไอ้สองเจดู
ดาวหนึ่ง สามตัวสามตัว ดาวสองดาวสองดาวสามดาวสาม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตีใหม่ตีใหม่หมดหมดหมด
ในวันตายยัง
หมดสี่เลยว่ะ เออคือพี่เก็บหมดเลยว่ะ
อุ้ย เอาพี่เดช
ตัวละนัดไอ้เหี้ย
ตัวละครับหนู อย่างเอาอ่ะ
แบบเซ็ตมากล่องดองว่ะเมื่อกี้ไปกดโดนอะไรวะแป๊บนึงนะ
เนี่ย มีใครเล่นบอล มีใครเล่นบอลเลยป่ะบอลเลยสองกระบอกเลยอยู่เนี้ย
เนี่ย
เมื่อกี้กดปุ่มอะไรไม่โดนวะเฮ้ยคิดไม่ออก มาพี่ขับเอง
อย่างวะ
จะ
น้องบอลเลยสองน้องบอลเลยได้นะ
ได้สองแดงแล้วจะได้สองแดงแล้วขาดอีกตัวนึง เฮ้ยมี ได้ยินเสียงวูดเพเกอร์จิ้วจิ้วมา
มาลุงเราไปแป๊บนึง ไปอยู่นะ
เอ้ยนี่ซ้ายบนซ้ายบนระวังน้องซ้ายบน
ไป มา
เดี๋ยวแล้วพี่
ไปจุดแล้วนะ
เออพี่ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ยังชะลอเหรอ
ไหนวะ
แย่ละ
อ๋อบนอันกลมๆใหม่
ไปคนลงมาลงมาลูกนั่นเราลูก
เชี่ยตรงนี้สองเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดาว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  ตามเลยตามไปเร็วตามเลย
อ๋อกดไอ้บอลไม่โดนนี่กูรู้แล้ว
เอาใครโดนนะ
ผมโดนสะบัด
ใครตายอ่ะ เฮ้ย
อืม
โอ้ ตายเลย นะครับ
ข้างบนแท่นเลยอ่ะบนหลังคาแท่น
มันอยู่ไหนอ่ะมูลค่าเหรอ
ใช่
ต้องสูงๆเลยลง
Killing spree.
น้องโดดไปแล้วน้องโดดไปแล้วน้องโดดมาสองโดดไปแล้วนะ ขึ้นไหนดีวะเนี่ยขึ้นไหนวะเนี่ย
Killing spree.
มันอยู่บน
โอ้ย
มึงเอาซาติโน่มาใช่ไหม
ตรงนี้ตายไป
ใช้
มึงเนี่ย
3 แล้วนะ
skill ค้นหาและทำลายเลย
พวกมึงเอาซาติโน่มาใช่ไหมเนี่ย ซาติโน่มาเลยเนี่ย
พี่เดชบนเอาแท่งกลมๆเหรอพี่
พบศัตรูแล้ว
บนไหนวะ
ลูกกลมๆลูกกลมๆแหละลูกกลมขาวๆอ่ะ
อ๋อ ลูกกลมๆ
ขาวๆเนี่ยหน้าลุงเนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมไอ้
เดชเล่นไปเดช
โอ้โหมึง ซาติโน่เนี่ย
เจอประตูวาร์ปมาแล้ว
ซาติโน่เนี่ย น้องไหนน้อง
ลูกกลมๆใช่ไหม
ไอ้น้องมึงเกิดมามึงลงไปฆ่ามันเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยฝั่งข้างล่างก็มาเฮ้ยมันมีตี้ใหม่มา
เอาดิ พี่เดช รถเดช
ข้างบนเจ็บแล้วข้างบนเจ็บแล้วชาร์จมันได้ลอยลงซับหัวมันเลย
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ไปเล่นจุดม่วงก่อน
มันตั้งไอ้วอกันผมอ่ะ
โอเค
วางประตูวาร์ปแล้ว
เรือไฟร้อน เรือไฟร้อนอ่ะ
เอาหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยไอเชี่ยมันนี่หว่า แล้วสอง
โอ้ยตรงลุงสองตัวลุงสองตัวนะลุงสองตัวนะ
โอเค
มาหลัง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 ด้วย
เฮ้ยระวังไอ้บนกลมๆยิงนะ
หลังมาหลังมาตัวลุงอ่ะตัวลุงสองตัวนะลองด้วย
น้องขึ้นรถน้องขึ้นรถ
พบศัตรูแล้ว
ที่ลงตายเออเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนดีกว่า
เนี่ยจะไปเอาตรงลุงไง
เอาเลยลูกไป ลุงสองตัวเลยมันมาเป็นตี้เลยเมื่อกี้เข้ามาเออเนี่ยเต็มไปไหนไม่ได้ดูดิ
ไหวเราก็สองเหมือนกัน
เอาเออสุดยอดเลยหมดตี้เลย
เหลือกลมๆนี่แหละ
ยองกลมหมดเหรอนั่นดูดิ
เฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้โหเกาะเกือบหาย
เฮ้ยไอ้บอยเกือบตายเกือบตายเนี่ยเกือบตาย
ขึ้นรถขึ้นรถ ชุบลุงได้ป่ะเบอร์สองชุบลุง
ไม่เป็นไรออกไปก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงใครวะเนี่ยเอ้าตายเชี่ยมาโดนตาย
เรื่องมือ ฆ่ามาดิเออฆ่ามาดิ
เฮ้ยน้องตรงกลางเลยว่ะต้องตั้งไอ้บล็อกก่อนนะใจเย็นนะเออมึงขับรถเลย
ไอ้วอย
ขับรถหาที่โคบไปพี่เอ้า
ระเบิดระเบิด โดนระเบิดโดนระเบิด
โอ้โห
โดนระเบิดเกี่ยวอยู่ระเบิด เฮ้ยนี่สมองอยู่สมอง
เฮ้ยเบอร์สองมาครบหน่อยเบอร์สองมาครบหน่อยเร็ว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 
ใครมาวะใครมาวะ
กำลังไปพี่
ด่วนเลยน้องด่วนเลย โอ้โหไม่ทันแน่เลยว่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้บอลพี่หมดแล้วไอ้บอลพี่หมดแล้วเร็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 ว
เร็ววิ่งด่วนวิ่งด่วนวิ่งด่วนลูก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง
เนี่ยเออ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 ตาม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 
เจ็บเจ็บพี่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 
เออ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 
Killing spree!
ดาวดาว
เออ เออขึ้นบ้าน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 
กูโดนเขียวไอ้เหี้ยกูโดนเขียวน้อง
ตัวไกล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 สองตัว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 
คนละที่คนละที่พี่เอ้า
หมดตี้เหี้ยน้องโดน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 หลัง น้องโดนหลัง
ระวังข้างบนนะพี่ชาย
เออ
ไอ้เหี้ยสองตัวเลยว่ะ
สองตัวใช่ใช่ เด็กเล่นหมดลูก ลงแล้ว
ข้างบนก็ยิง
เดินมา
ทำยากก่อนทำยากก่อน เข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่าวงแรงเข้าวงดีกว่าวงแรง
ตายเรียบร้อย เออได้ไง เรื่องอะไรที่เอาวงอ่ะ
เอามันอยู่ไปแล้ว
Killing spree!
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เกือบตาย
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยตายเหมือนเดิมไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา
ที่สุดให้เป็นโอกาสพี่
ไม่มีกองไฟไอ้เหี้ย
รอแป๊บนึง
รอไม่มีด้วยแบบเดียว
รอไอ้นี่ก่อน EP กำลังมาลูก
เฮ้ยมันตาย ใช่ปะ
เออสมหน้ามันโดนยิงไง
ยัง
ระเบิดพี่ ระเบิดออกระเบิดมา เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ของไฟแล้วได้ EP แล้ว
Killing spree!
เหลือ3ตัวพี่เข้าตู้ได้ป่ะเนี่ย
ได้ สวยน้องคอเกมดีมาก
ขอของหน่อย
ตู้กันนะมันคนละตู้กันนะมันคนละที่นะมันบวก
มีเหรอ โอเคเฮ้ยมึงคอเกมดีว่ะไอ้เหี้ยคอให้มาตู้ด้วยเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะตอนนี้ เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง เหลือ2 คนแล้วไอ้เหี้ยแค่เราไม่ตายบนฟ้าเราก็แชมป์แล้วเว้ย
เฮ้ย
มืดมืดด้วย
ถ้าเรานะ
สองคนมันยิงเราไม่ได้ห้ามยิงกันนะห้ามยิงนะเหมือนกันเลย นี่ไงลุงเจอแล้วลุงเจอแล้วตรงลุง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 
โอ้ย ลุงเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับยุคสมัยใหม่เลยเหรอ
เอาไปเดินผ่านเลยสองตัวตรงนี้เลยตรงกูเลยสองตัวเลยเนี่ยตรงเนี้ยเลยในถนนเนี่ยถนนเนี่ยถนนเนี่ยเออเนี่ยไอ้บอลแดงเนี่ย
ดาวหนึ่ง อีกตัวนึงอยู่ไหนวะอ๋อซ้าย
เออ
เจ็บมาก
เรียกตัวไว้สนุกเวลา
โน่โน่ปล่อยพี่โน่โน่โน่ โน่20 20โน่ สวยโน่
Killing spree!
ฮะไอโน่ได้คิวเหรอ
ไม่ได้พี่ผมไม่ได้
นั่นเหรอ สวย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 เฮ้
ทำไมกูต้องมาเจอด้วยเนี่ยทำไมกูต้องลงมาเจอด้วยเนี่ย
ย
สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอเด็ดด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย